อ่ามาดูท่อนโซโล่ intro ครับตรงนี้เป็นเทคนิคการเล่นวาวอยู่ใน key B minor ครับตัวแรกจะเป็นบล็อกของ A minor ก่อน เริ่มต้นด้วยการใช้นิ้วก้อยสายหนึ่งสายสองช่องที่สิบนะครับ กดลงไปแล้วเราก็สไลด์ทิ้ง จากนั้นก็สายสี่ช่องที่สองสไลด์มาช่องที่สี่ของสายสี่ ก็หักข้อทาบสายสามช่องที่สี่ ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สี่ ลงมาสายสามช่องที่สอง มาช่องที่สี่ของสายสาม pull off มาสอง สี่ B minor อีกครั้งสายสี่ช่องที่สองสไลด์มาสี่ หักข้อทาบสายสามช่องที่สี่ ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สี่ ลงไปสายสามช่องที่สอง ลงไปสายสองช่องที่สาม pull off มาสอง สายสามช่องที่สอง อ่าต่อไปเป็นคอร์ด A ละนี่เราเก็บ A ก็จะทาบ สี่ สาม สองช่องที่สองครับในชี้ทาบ ดีดสายสี่ช่องที่สอง สายสาม สายสี่ช่องที่สอง สายสองช่องที่สอง แล้วมาดีดสายสามสองครั้ง ขึ้นมาสายสี่ สายสาม สายสี่ ลงไปสายสองช่องที่สอง อ่าแล้วก็ไปช่องที่สาม pull off มาสอง แล้วก็มาสายสามช่องที่สี่ ครบชุดละฮะ B สองครั้ง A สองครั้ง จากนั้นก็จะเล่นวนลูปไป ก็จะมีตรงนี้กีตาร์ที่สองแทรกมา สายสองช่องที่สิบห้าสไลด์มาสิบเจ็ด สิบห้า สิบสี่ มาช่องที่สิบห้าสไลด์มาสิบเจ็ด ถอยมาช่องที่สิบห้า pull off สิบสี่ แล้วลงลงช่องที่สิบห้า อ่าตัวสุดท้ายก็จะเป็นสายสอง ช่องที่สิบเจ็ด แล้วคลายลงมาแล้ว pull off มาสิบห้า สิบเจ็ด สิบห้า ดันสายสองที่สิบเจ็ดหนึ่งเสียง ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบห้า แล้วก็ลงมาสาย สายสองช่องที่สิบเจ็ด นะ อ่ามาดูท่อนโซโล่กลางครับ สายสองช่องที่สิบครับ อาจจะดันค้างไว้สาม สามชุดนะครับดันแล้วก็คลายลงคลายลงเนี่ย ลักษณะนี้ครับ สายสองช่องที่สี่ไปดันหนึ่งเสียงครับ สอง สาม แล้วก็ pull off มาเจ็ด มาสายสองช่องที่สิบ ลงมาสายหนึ่งช่องที่เจ็ด สายสองช่องที่เจ็ดเหมือนเดิม แล้วก็ช่องที่สิบ แล้วก็สไลด์มาช่องที่สิบสอง จากนั้นก็เหมือนเดิมสายสองช่องที่ช่องที่สิบดัน ค้างสามชุดเนี่ย ลงมาสิบแล้วก็มาเจ็ด ขึ้นมาสายสามช่องที่เก้า สายสองช่องที่สิบ ขึ้นมาสายสามช่องที่เก้าสไลด์มาสิบเอ็ด อ่าลงไปอีกรอบหนึ่งสายสองช่องที่สิบดันค้างสามชุดเหมือนเดิม สองช่องที่เจ็ด สิบ หนึ่งช่องที่เจ็ดสายสองที่เจ็ด สิบ สไลด์มาสิบสอง จากนั้นก็มาสายสองสิบในนี้ดันเหมือนเดิม แล้วก็สไลด์มาสิบสอง สายหนึ่งช่องที่ สิบ จากนั้นเราก็สไลด์มาถึงนู่นเนี่ย ช่องที่สิบเก้า สายหนึ่งช่องที่สิบเจ็ด สายหนึ่งที่สิบเก้าอ่านไปเนี่ย ตอนนี้ จากนั้นก็ถอยมาช่อง B minor สายสี่ช่องที่สี่หักข้อทาบสายสามช่องที่สี่เหมือนเดิม สายสี่ช่องที่สี่ สายสามช่องที่สอง มาช่องที่สี่แล้ว pull off มาสอง สี่ จากนั้นชุดที่สองสายสี่ช่องที่สี่ สายสามช่องที่สอง สายสองช่องที่สาม สายสามช่องที่สอง แล้วก็ hammer on มาสี่ ตรงนี้ไอ้ตรงนี้จะตกไปตรงนี้หนึ่งสายสี่ช่องที่สี่ด้วย หมดแล้วครับจุดโซโล่กลาง โอเคนะครับ